คือยองอะค่ะ ภาษาเยอยองอะ
ภาษาเยอะยองอะภาษาลาวนะไม่รู้หรอกเนาะ
ภาษาเรา ก็น่าจะเรียกยองอะนะแม่ <laughs> ค่ะ แล้วก็นี่เอามาตำรวมกับมะเกลือนะคะ อันนี้เราก็จะไปย้อมนะคะ เส้นด้ายมาย้อม ก็จะได้ด้ายสีดำๆ แล้วเราก็จะมาทอแบบเป็นลายลูกแก้วนะคะสำหรับเป็น ผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ลายผ้าย้อมมะเกลือ เดี๋ยวไปดูผ้าที่ย้อมมะเกลือเสร็จแล้วกัน นี่คือไหมนะคะ เราย้อมไหมหรือย้อมด้ายก็ได้ใช่ไหมคะ ไหม ส่วนใหญ่จะไหมเนาะ
จ้ะ
ไหมจะแบบดำสนิทเลย
ไหมไหมไหม ไหมจะติดแต่ด้ายจะไม่ติดค่ะ
ไหม อ๋อ อ๋อ ต้องเป็นไหมนะคะเมื่อกี้
ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นฝ้ายติด ถ้าเป็นทุเลเป็นประดิษฐ์ไม่ติด
อ๋อ ด้ายประดิษฐ์จะไม่ค่อยติดใช่ไหมคะ อ๋อ เพราะว่าเป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ ที่แบบย้อมจากมะเกลือนะคะ อันนี้แสงมากไปหน่อย สีดำค่ะ คุณผู้ชม สวยงาม